ครับก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด นะครับ สิงหาคมนะครับคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับเราก็มาทำงาน เก็บ ไอเด็ดนะฮะเด็ดใบแอปเปิลนะฮะ เด็ดเสร็จแล้วครับสวยๆถ้าเราเด็ดแล้วก็จะเห็นลูกสวยนะที่ยังไม่เด็ดก็จะมีใบบังนะครับ เด็ดเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่ว่าแสงจะได้ส่องถึงนะครับเวลาส่องถึงปุ๊บมันจะเป็นสีแดงนะฮะ เดี๋ยวกล้องหลังจะชัดกว่านะฮะ นี่นะครับเวลาแดดโดนแดดปุ๊บมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่โดนแดดเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะฮะเขียวๆอย่างนี้นะฮะ เด็ดปุ๊บนะครับแล้วก็จะมีไอ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ผ้าสะท้อนแสงนะครับมาใส่ข้างล่างอีกทีเพื่อจะให้แสงแดดสะท้อนขึ้นไปข้างบนนะให้มันแดงหมดนะฮะ สวยๆนะแอปเปิลนะฮะเต็มต้นนะฮะสวยๆนะฮะ เขียวๆอยู่นะฮะนี่นะฮะ
หมูเมืองอ่ะ
นะครับ
หมูเมืองอ่ะ
วันนี้ก็มากับปเลี้ยงเอกนะครับพะเยานะครับคนรอของเรานะครับ ทีมงานเก่าเมื่อวานนะครับ แอปเปิลนะครับ เจ้าของใจดีนะครับมาเลี้ยง ข้าวเสร็จแล้วก็ไปแล้วนะครับ ปล่อยให้พี่ไทยทำงานนะฮะนี่นะแอปเปิลนะครับ ไอ้ระหว่างต้นนี้ก็ประมาณวาหนึ่งนะครับประมาณสองเมตรนะฮะ ระหว่างช่วงล่างนี่นะฮะ ระหว่างต้นระหว่างแถวนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย น่าจะ
สองเมตรไป
สองเมตรนะฮะประมาณ
สองเมตรเสา
เออไม่ใช่สองเมตรครับสองวานะครับประมาณสี่เมตรนะฮะ วาหนึ่งก็สองเมตรนะฮะ
ว้าว้าเนี่ยเมตรหนึ่งเนี่ยเนี่ย เนี่ยเมตรหนึ่ง
ก็มันสองวาเนี่ย หนึ่ง สองอ่ะสี่เมตรอ่ะ
อ๋อนึกว่าระวังนี่
สี่เมตร อืมระหว่างระหว่าง
ระวังร่อง
ระหว่างร่องกับระหว่างแถว
ระวังต้น
อืม ระหว่างแถวนะครับประมาณสี่เมตรนะครับ ระหว่างต้นนี้ก็หนึ่งวานะครับหนึ่งวาก็สองเมตรนะครับประมาณนี้นะฮะ
สองเมตรหน่อยๆ
ถ้าใครคิดจะปลูกแอปเปิลนะฮะ
ซื้อปุ๊กที่ไหน ปุ๊กที่ไหน
เผื่อมี พันธุ์ที่ว่าดัดแปลงและบ้านเรานะวิธีการปลูกนะครับ นะครับสวยๆนะครับเต็มไปหมดนะครับแอปเปิลนะครับ หวานกรอบอร่อยนะนี่เป็นน่าจะเป็นพันธุ์ไอ้แกนน้ำผึ้งนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าแกนข้างในมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ไอ้แกนน้ำผึ้งนะครับ ที่บ้านเราที่ว่านิยมกินกันนะครับที่ว่าส่งทาง ไอ้เคอรี่ส่งทางไอ้ไปรษณีย์ให้กันนะฮะเนี่ย พันธุ์ตัวนี้ราคาน่าจะแพงนะน่าจะแพงกว่านะ พี่ทำงานก็ นี่นะครับส่วนแดดมันไม่ถึงนะครับนี่นะ เราก็เด็ดตรงนี้นะเด็ดนี่เด็ดพอประมาณนะครับพอประมาณ นะให้แสงแดดส่องถึงนะครับ ประมาณนี้นะ ตรงนี้โดนแดดนะสังเกตฮะตรงนี้นะจะแดงนะฮะถ้ามันส่องมาถึงเราก็เด็ดเด็ดหน่อยนะฮะ เดี๋ยววันสองวันก็แดงนะครับแดงปุ๊บก็พร้อมที่จะ ส่งผลผลิตนะครับเข้าสู่ตลาดนะฮะ สินค้าในประเทศเกาหลีนี่จะเป็น อะไรก็ช่างนะครับในประเทศนะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ของบ้านเรานี่ลงทุนไปก็มีแต่จะขาดทุนนะฮะ บ้านเขานี่ทำอะไรก็ได้เงินได้ทองหมดนะฮะ ครับคลิปคนสู้ฝันนะครับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่เห็นหน้าเปิดหน้าหน่อย
เริ่มทำงานนะครับ
ยังไม่เห็นหน้าเปิดหน้าก่อน
อ๋อเดี๋ยวดูเลี้ยงเชียงรายนะครับเลี้ยงเจมนะครับ มาอยู่แปดปีนะครับเกาหลีนะครับมาอยู่แปดปีนะครับนี่นะพอเลี้ยงจริงๆนะครับรวยแล้วนะฮะ
กินแล้วบอกเขา
นะครับ อ่าเอาแว่นตาอยู่นะครับ
กินกับอะไร ไม่กินกับอะไร
แอปเปิลเรานะฮะสวยๆนะครับ ไอ้กระรอกกินนะครับถ้าว่ามีรอยกระรอกได้ชิมได้นะฮะ นะครับ แต่เขาก็พ่นอยู่นะครับพ่นไอสารบำรุงแต่ว่าสารบำรุงบ้านเขาเนี่ย มันจะไม่มีหัวกะโหลกไขว้นะครับโดยมากนี่จะเป็นได้ชีวภาพนะฮะไปเยอะนะฮะ ก็กินได้นะฮะกินที่ว่ามันผลที่ว่ากระรอกกินนะฮะ ที่สุกๆกระรอกมากินแล้วก็เด็ดกินได้นะครับ
หาได้ไหม
คลิปคนสู้ฝันวันนี้นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ